วันนี้เรามากันที่ร้านปู่ย่าตายาย เอ้ยไม่ใช่ ปู่ย่าคาเฟ่ โอ้โห ดูท่าสิ เมนูน่ากินทั้งนั้นเลย สงสัยจะเลือกไม่ถูกแล้ว เอารีบสั่งเลย เขารอคิวกันอยู่ Milin นั่น เอาอะไรอีกล่ะ โอ้โห ชี้ใหญ่เชียว ปังเย็น ใจเย็นๆ กินน้ำรอก่อนแล้วกันนะ Milin เอาฟื้นเป็นไง สั่นเชียว
โอ้ยน้ำ
แหมโดนน้ำแทนที่จะหลบชอบอีก แหมมาวันนี้ฟินจริงๆ นั่งม้าโยกแล้วก็ต่อที่ชิงช้า โอ้โห เพลินเลย อะไรเหรอ Milin ชี้ใหญ่เชียว โอ้โห มันเป็นม้าโยกหน้าตาเหมือนมังกรเลยดูสิ เอาโยกเข้าโยกเข้าแม่ลูก อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ถ้ามีทุกข์แล้วจะไปสุขได้อย่างไร แหมสุขจริงๆแหละ ดูอีพ่อสิ โยกใหญ่เชียว ไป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 หาอะไรกินกันเหนื่อยแล้ว
ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจ
ก่อนกลับก็ขอถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะ Milin โอ้โห ดูสิ ต้นกระบองเพชรเต็มเลย เอาแล้วทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิ Milin แหมเผลอแป๊บเดียวขึ้นไปซะสูงใช่นะ ไปละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส
กดติดตามให้น้อง Milin ด้วยจ้ะ